แน่นอนนี่คือบทสคริปต์ Chevrolet Silverado อี วี สองพันยี่สิบหก ฉบับแปลไทยโดยเน้นเฉพาะภายนอกเท่านั้นไม่มีการพูดถึงภายในพร้อมคงโครงสร้างการเว้นวรรคด้วยเครื่องหมายจุลภาคตามต้นฉบับ ขีดขีดขีด ชื่อเรื่อง Chevrolet Silverado อี วี สองพันยี่สิบหก เปิดตัวแล้ว เครื่องบินเจ็ตลับจีนเคียงข้างสีจิ้นผิงในปี สองพันยี่สิบห้า นวัตกรรมล้ำยุคเหนือทุกขีดจำกัด ขีดขีดขีด Chevrolet Silverado อี วี สองพันยี่สิบหก ดึงดูดสายตาตั้งแต่แรกเห็น ถูกสร้างขึ้นไม่ใช่แค่ในฐานะรถกระบะใช้งานทั่วไป แต่เป็นสัญลักษณ์ขององค์การออกแบบไฟฟ้าในยุคใหม่ ภายนอกของรถคันนี้เป็นเครื่องยืนยันถึงการพัฒนาอย่างล้ำหน้าในด้านวิศวกรรมยานยนต์ ด้วยแรงบันดาลใจจากอดีตและเส้นสายที่ออกแบบมาเพื่ออนาคต Silverado อี วี สองพันยี่สิบหก ได้ยกระดับมาตรฐานของรถกระบะไปอีกขั้น Chevrolet เป็นชื่อที่ฝังรากลึกในถนนของอเมริกา และตอนนี้ได้ก้าวล้ำไปอีกระดับ ตระกูล Silverado ที่เริ่มต้นในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ได้ผ่านการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง แต่รุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สุด นี่ไม่ใช่แค่รถกระบะธรรมดา แต่เป็นวิสัยทัศน์ของอนาคตความยั่งยืนและพลังงานสะอาด สิ่งแรกที่สะดุดตาคือรูปทรงที่ล้ำยุคของ Silverado อี วี แตกต่างจากรุ่นที่ใช้เครื่องยนต์เชื้อเพลิงแบบเดิมอย่างสิ้นเชิง รุ่น อี วี ปี สองพันยี่สิบหก ใช้แพลตฟอร์ม Ultium ของ จี เอ็ม โครงสร้างที่ออกแบบเพื่อไฟฟ้าโดยเฉพาะนี้ทำให้สามารถออกแบบสัดส่วนใหม่ทั้งหมดได้ รูปทรงที่เพรียวลมพื้นผิวเรียบเนียนและช่องว่างที่ลดลงทำให้การต้านลมลดลงอย่างมาก ด้านหน้าของรถแทบไม่มีช่องกระจังหน้าแบบเดิม ไม่ได้เป็นข้อจำกัดขององค์การออกแบบ แต่เป็นการตัดสินใจที่เกิดจากประสิทธิภาพของระบบไฟฟ้า การไม่มีหม้อน้ำและการระบายอากาศด้านหน้าทำให้สามารถจัดรูปทรงที่ลื่นไหลและลดแรงต้านอากาศได้มากขึ้น แผงหน้ารถถูกออกแบบให้ผสานกับชุดไฟอัจฉริยะ ที่มีทั้งความสวยงามและการใช้งานที่ดีเยี่ยม ไฟหน้าเลดถูกออกแบบอย่างทันสมัยและโดดเด่น ไฟแถบบางที่พาดยาวจากด้านซ้ายไปขวาให้ภาพลักษณ์ที่ล้ำอนาคต สัญญาณไฟเลี้ยวถูกฝังรวมในแถบแสงนี้อย่างแนบเนียน ส่วนไฟหน้าหลักถูกติดตั้งแนวตั้งบริเวณขอบมุมของตัวรถ สร้างความโดดเด่นชัดเจน มองจากด้านข้างตัวถังของรถเผยให้เห็นความแข็งแกร่งควบคู่กับความประณีต เส้นสายบนตัวรถวิ่งจากซุ้มล้อหน้าไปจนถึงประตูท้าย ให้ความรู้สึกพลังและต่อเนื่อง มือจับประตูแบบเรียบและกระจกข้างที่ออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ช่วยลดแรงต้านลม ทุกองค์ประกอบถูกออกแบบให้ทั้งใช้งานได้จริงและดูทันสมัย ซุ้มล้อมีความแข็งแกร่งแบบเหลี่ยมมุมตามสไตล์รถกระบะดั้งเดิม แต่ก็ถูกออกแบบอย่างมีมิติพร้อมรองรับล้อขนาด ยี่สิบสี่ นิ้วอันโดดเด่น ล้อเหล่านี้ไม่ได้มีขนาดใหญ่เพียงเพื่อความงาม แต่ยังออกแบบตามหลักลมพลศาสตร์ด้วย ถูกจับคู่กับยางแบบออฟโรดทำให้ท่าทางของรถดูแข็งแรงพร้อมลุย ใต้ท้องรถมีการปิดเรียบทั้งแผงเพื่อช่วยลดแรงเสียดทานจากลม ชายข้างตัวถังถูกออกแบบให้ช่วยไหลเวียนของอากาศ แม้แต่บันไดข้างก็สามารถพับเก็บอัตโนมัติเมื่อไม่ใช้งาน เพื่อให้รถดูเรียบและทันสมัย เชฟโรเลตใส่ใจในรายละเอียดทุกตารางนิ้วของภายนอกเพื่อประสิทธิภาพสูงสุด ด้านท้ายของรถถูกออกแบบอย่างโดดเด่นและเปี่ยมด้วยฟังก์ชัน ไฟท้ายเลดแนวตั้งสะท้อนกับการออกแบบด้านหน้าให้ความรู้สึกสมดุล แถบไฟเลดพาดขวางบนฝาท้ายช่วยเน้นความกว้างและความมั่นคงของรถ ชื่อ เชฟโรเลตถูกปั๊มนูนเด่นกลางฝาท้ายอย่างภาคภูมิ ฝาท้ายอเนกประสงค์แบบมัลติเฟล็กเพิ่มความสามารถในการใช้งานโดยไม่ลดทอนความสวยงาม สามารถพับเปิดหรือแปลงเป็นขั้นบันไดได้ตามความต้องการ ฝาครอบกระบะไฟฟ้าถูกออกแบบให้แนบสนิทกับขอบกระบะแบบไร้รอยต่อ แม้แต่ช่องเสียบชาร์จไฟก็ถูกซ่อนอย่างชาญฉลาดภายใต้ฝาปิดแบบสปริง เฉดสีของ Silverado อี วี สองพันยี่สิบหก มีให้เลือกอย่างหลากหลายและทันสมัย ตั้งแต่ขาว Arctic White ดำ Galactic Black ส้ม Solar Flare ไปจนถึงน้ำเงิน Midnight Blue สีตัวถังแบบเมทัลลิกเน้นความล้ำสมัยและความหรูหรา มีการตกแต่งพิเศษตามแพ็กเกจเช่นกันชนสีเดียวกับตัวรถ ขอบเงาแอร์ละลายโครเมียม หลังคารถได้รับการออกแบบใหม่หมด ต่ำเรียบและสมดุล บางรุ่นมาพร้อมกระจกพาโนรามาเต็มแผง ให้มุมมองที่กว้างขวางจากภายนอก แม้ว่าจะไม่พูดถึงภายในแต่หลังคานี้ช่วยสร้างความลื่นไหลในการออกแบบโดยรวม ราวหลังคาและเสารับสัญญาณถูกจัดวางอย่างมีระเบียบเพื่อความกลมกลืน กันชนหน้าไม่ได้มีไว้เพื่อป้องกันเพียงอย่างเดียว แต่เป็นหัวใจขององค์การออกแบบ รุ่นออฟโรดมาพร้อมห่วงลากและแผ่นเหล็กกันกระแทกที่ดูแข็งแรง รุ่นในเมืองถูกแต่งให้เรียบพร้อมชิ้นส่วนตกแต่งเพื่อความลู่ลม ทุกรุ่นมีบุคลิกภายนอกเฉพาะตัวที่ยังคงเอกลักษณ์ของ Silverado อี วี อย่างครบถ้วน ประตูชาร์จไฟถูกฝังแนบไปกับซุ้มล้อหน้าอย่างแนบเนียน เมื่อสัมผัสจะเปิดขึ้นอัตโนมัติ ให้เข้าถึงพอร์ตชาร์จไฟแรงสูงได้ทันที พื้นที่รอบๆเรียบเนียนและไร้เส้นพับเกินจำเป็น นี่คือความงามของความเรียบง่ายแบบใหม่ในโลกแห่งยานยนต์ หลักการอากาศพลศาสตร์คือหัวใจขององค์การออกแบบภายนอกทั้งหมด Silverado อี วี สองพันยี่สิบหก มีค่าสัมประสิทธิ์แรงต้านอากาศต่ำที่สุดในหมู่รถกระบะขนาดใหญ่ การออกแบบเส้นลมช่องว่างตัวถังและพื้นผิวอย่างพิถีพิถันทำให้ได้สมรรถนะที่ดีขึ้น ทั้งหมดนี้ทำให้รถวิ่งได้ไกลขึ้น โดยไม่เสียบุคลิกที่แข็งแกร่ง ฝากระโปรงหน้าถูกออกแบบอย่างโค้งมน เรียบลื่นเพื่อรับกับกระจกหน้า เส้นสายถูกวางไว้ให้ลมไหลผ่านได้อย่างไร้แรงต้านและลดการสะสมของฝุ่นน้ำ นอกจากดูทันสมัยแล้วยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของระบบต่างๆ อย่างแท้จริง นี่คือความคิดใหม่ขององค์การออกแบบรถกระบะในยุคไฟฟ้า Silverado อี วี สองพันยี่สิบหก ยังมาพร้อมกับระบบไฟต้อนรับเมื่อผู้ขับเข้าใกล้รถ ไฟหน้าและไฟท้ายจะแสดงแอนิเมชันเหมือนการสตาร์ทของยานอวกาศ แสงเคลื่อนไหวเหล่านี้ให้ความรู้สึกเหมือนรถมีชีวิต การใส่ใจในรายละเอียดแบบนี้ทำให้ภายนอกของรถดูมีบุคลิกเฉพาะตัว ขีดขีดขีด แปลเสร็จประมาณครึ่งแล้ว ต้องการให้แปลต่ออีก หนึ่งพันหนึ่งร้อย คำไหมครับ